เป็นงาน celebrate ครบ 3 ปีนะครับของคานิว่าก็เราก็อยู่ตั้งแต่คานิว่ายังเอาง่ายๆคือยังเล็กกว่านี้อะไรเงี้ยครับยังไม่มีคน support เท่านี้ แล้วก็รู้สึกว่าคานิว่าโตเร็วมากๆ เพราะว่าเราก็ อย่างที่ทุกคนรู้แหละเราเน้นถึงสุขภาพของแมวเป็นหลักในเรื่องของอาหาร เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกเลยที่คานิว่าจะแบบมีคน support เยอะขนาดนี้นะครับผม ก็ยินดีด้วยจริง ๆ ครับ แล้วก็เราก็ดีใจที่เราอยู่เป็นส่วนหนึ่งของคานิว่าแล้วก็น้องไบเบิลด้วยก็ขอให้เป็นปีที่ดีของคานิว่าแล้วก็ขอให้ปีต่อๆไปก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เช่นกันครับ
อัปเดตความรักหน่อยตอนนี้เป็นไงบ้าง
เรื่องความรักหน่อย
ไปเลยเหรอ
พี่ไปเลยเรื่องจบแล้ว
เอาแค่นี้เหรอ
ไปเลยเดี๋ยวเขาจะขึ้นคอนเสิร์ตแล้วใช่
พี่เขาคอนเสิร์ตแล้วเสร็จอ่ะความรักกับวิวคู่รักสายมู
คู่รักสายมู
ครับ
ยังไงบ้างครับ
คู่รักแยกกันมูใช่
อ่า
แล้วมูไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้
ก็มูเหมือนกัน
ก็มูไปเรื่อยๆครับ ใช่จนกว่าจะพอใจ
ส่วนมากมูเรื่องอะไรกันแต่ละคน
เรื่องงานแหละครับ ใช่เรื่องงานทั้งคู่ เราทั้งคู่ยังโฟกัสเรื่องงานกันเหมือนกันเหมือนเดิมครับผม
ครับ ตอนนี้กี่ปีแล้วครับ กี่ปีพี่เจษ
4 ปีแล้วครับ4 ปีกว่า
มีข่าวว่าจะมีข่าวดีแล้ว
อาถรรพ์เลขห้า
ข่าวดี
ใช่
ข่าวดี
มีข่าวว่าจะมีข่าวดีแล้ว
ยัง
ข่าวดีแล้ว
ยัง ทำงานยังตั้งใจทำงานกันอยู่เลยครับ
มันมีการคุยหรืออะไรเกริ่นๆกับเรื่องแบบที่จะแต่งคู่เราอะไรอย่างนี้มีไหมเจษ
มันก็แค่ว่าเราทั้งสองคนก็เป็นผู้ใหญ่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีคุยบ้าง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อย่างเพื่อนๆเราในวัยเราก็มีบางคนที่แต่งงานกันไปแล้ว ก็ไม่แปลกที่เราจะคุยกันตรงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆวางแผนไว้ว่ากี่ปีกี่ปีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่เคยวางเลยครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเราไม่อยากขีดเส้นอะไรให้ตัวเองแล้วในวันนั้นถ้าเรารู้สึกว่าแบบเรายังไม่อยากเลยอยากทำงาน เราก็จะกลายเป็นว่าเราผิดคำพูดอะไรเงี้ยครับ ก็แต่ว่าอันนี้มันก็แล้วแต่ความโอเคของฝ่ายตรงข้ามด้วยนะ แต่ซึ่งคุยกันแล้วแล้วเขาก็ไม่ได้ ไม่โอเคอะไร แล้วก็แบบก็เห็นด้วยว่า ทั้งคู่ก็ควรจะต้องทำงานกันต่อไป เพราะว่า มันก็มีโอกาสที่งานมันจะดีขึ้นได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
แต่ก็คุยกับวิวแล้วใช่ไหมเขาก็ไม่ได้มีทีท่าว่าแบบอยากจะแบบแต่งอะไรอย่างเงี้ย
ว่าจะแต่
ก็จริงๆมันก็ไม่ได้นานแบบหรือว่าไม่อยากแต่งเลยมันก็ส่วนตัวผมเป็นคนอยากมีครอบครัวอยู่แล้วครับ แต่ว่า ผมปล่อยให้มันเป็นเรื่องของ ธรรมชาติดีกว่าว่าแบบเรารู้สึกตอนไหนก็ให้เป็นตอนนั้น ไม่ใช่ว่าแบบต้องไป plan ว่าต้องกี่ปีกี่ปีอะไรเงี้ยครับ
ถ้าแบบว่าคุกเข่าขอแต่งหรืองานแต่งอะไรมันมี
เออ
ในหัวอะไรไหมพี่เจ
คิดไว้ไหมคะว่า
เรามี
ที่ไหนอะไรยังไง
ตรงนั้นไหมหลายคู่ที่ขอไปเขาก็หูว้าวกันหมดเลย
ผมว่าจะโหนสลิงลงมา โดดร่มลงมา
จ้ะ
<laughs>
มันมีภาพไหม
โดดลมคู่เหรอ
ไม่เคยคิดนะ แต่ว่าก็คิดว่าไม่ควรแบบ ก็ไม่ควรทื่อๆแบบว่าจู่ๆก็ไปพูดอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่เราก็เข้าใจแหละว่ามันเป็น moment ของผู้หญิงที่จะมีสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็คงตั้งใจทำเต็มที่แหละถ้ามันถึงเวลา
แสดงว่าเราก็เป็นคนลง
ไม่ครับ <laughs>
เดี๋ยวเราชวนแบบ hardcore ไหมล่ะขอแบบ
เออ
ไม่ส่วนตัวเราไม่ได้เป็นคนมีไอเดียอะไรแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่า
hardcore
มันเป็นครั้งเดียวในชีวิตเขาเพราะฉะนั้นเราควรทำให้เขา
พอเราไม่โรแมนติกแล้วเวลาถ้าเราเกิดอยากเซอร์ไพรส์เขาอะเรากลัวไหมว่าเขาจะแบบเอ้ยจับโป๊เราได้
ได้
แต่ผมเป็นคนโกหกเก่ง
อ๋อ
อืม
ไม่อย่าใช้คำนี้เลยผมเป็นคนเก็บความลับ
เออเดี๋ยววิวดูไม่ดีนะ
วางแผนเก่งเก็บเก่ง
เก่งเออ ใช่ไม่เคยโดนจับโป๊ครับใช่แต่ว่าด้วยวิธีการแล้วเนี่ยก็ต้อง search Google เอาว่าอันไหนมันเท่บ้าง
ระหว่างคู่เรากับคู่ลี่ใครจะแต่งก่อนกัน
คู่เรากับคู่ลี่เหรอครับ
ใช่
ต้องเป็นลี่สิครับลี่เขาสร้างบ้านไปแล้วเรียบร้อยใช่น่าจะคู่ลี่นะ
แต่นี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็ใกล้จะมีข่าวดีแล้วนะ
ใช่ไหม
ใช่
เขาบอกว่างานแต่งเขาอ่ะเขาคิดไว้แล้วนะว่าเขาจะจัดเล็กๆแล้วก็ถามว่าแขกกี่คนเขาบอก200ใช่ถ้างานเขาไม่เล็กเนี่ยผมว่าต้องราชมัง
อ๋อ
<laughs> ครับผม
เรามีเก็บข้อมูลไหมคะ
เออไปดูงาน
ก็ จริงๆจริงๆจริงๆมันโชคดีที่พี่ผมก็แต่งแล้วผมก็เป็นส่วนหนึ่งในการแบบช่วยงานแต่งของพี่ทุกคนอะไรเงี้ยครับเราก็เลยพอจะรู้ข้อมูลว่ามันมีขั้นตอนอะไรบ้างที่เราต้องทำบ้างอะไรเงี้ยครับ เย่
อ่ะ อ่ะละครหน่อยพี่เจษอ่ะ
ครับผม เมื่อกี้เพิ่งไปมาเองครับก็
เออเพิ่งไปมาเลย
วันสนั่นจอก็มี จริงๆเมื่อกี้เปิดไปแล้วแหละก็ปีนี้ผมจะมี2เรื่องครับก็คือบุงงาซาหลีที่จะออนประมาณสิงหากันยาประมาณนี้ครับใช่ก็ถ่ายไปได้สัก
อ่า ครับ
60-70% แล้วแล้วก็มีอีกเรื่องคือทองประกายแสด ใช่ทองประกายแสดนี่คือต้องมานี่ก่อนก็เลยไม่ได้ขึ้นเวทีแต่ว่าตัวอย่างก็ฉายไปแล้วว่าเราอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยครับ
ก็คือจะได้ดูในปีหน้าหมด
บุงงาซาหลีน่าจะปีนี้ครับแต่ว่าทองประกายแสดยังไม่แน่ใจว่าจะได้เมื่อไหร่
โอเค
ขออนุญาตถาม
ครับ
เดี๋ยวนี้ฝ่ายหญิงเนี่ยแต่งตัวเซ็กซี่ขึ้นเรามีห่วงบ้างไหม
อ๋อไม่เลยไม่เลยไม่เลยเราอยากให้เขาเป็นตัวเองให้ได้100%ที่สุดอะไรเงี้ยครับเขาอยากทำอะไรทำเลยใช่
ไม่มีการคุยแบบห้ามโน่นห้ามนี่อะไรเลยใช่ไหม
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยไม่มีเลย
ฟรีสไตล์ได้เลย
ฟรีสไตล์ตามสบายเลยครับเพราะว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่าเขารู้ว่า limit ที่มันสมควรของเขาเองมันอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นเราควรจะ ไว้ใจซึ่งกันและกันในเรื่องของแบบพื้นที่ส่วนตัวของแต่ละคนอะไรเงี้ยครับ
โอเค
โอเคขอบคุณเจษ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับเจษอ่ะ
เสร็จ insert ก่อน
พี่เจษถ่ายรูปนะ